ดุกดิกดุกดิกกันจังเลย
สาม
ตัวเธอ
สวยเลย
นี่อันนี้หวาน
หนูจำทางไม่ได้มันยุบลงไปขนาดนี้เลยเหรอ หรือว่า
ไผ่ออก
อ๋อ
ไปซื้อที่วันนี้เข้าไปด้วย
อ๋อเข้าไปให้หมาเอาแล้วแม่ตักน้ำแข็งไปยัง
เดี๋ยวตักแล้วก็ติกนะ
โอ้โหเสื้อเซ็กซี่ยังเลยอ่ะ
มัน
เสื้อแขนยาวแบบมีรู
ไปซื้อใหม่มีของ
เช้านี้เราออกไป ไร่ที่เพชรบุรีกันนะคะ เราจะพาไปดูความร้อนระอุ เตี่ยที่นู่นฝนตกเหรอ
ตกเมื่อวาน
อ่ะงี้วันนี้เผลอๆตกวะ
นี่บอกว่าประมาณ 10 โมงเมียตก
อ๋อ
ข้าวปากแล้วก็
ไม่ใช่
โอ้เสียเลี้ยงเหรอเสียเลี้ยงเวลามากับคุณนายกีเขาจะไม่ชอบให้เรานั่งหลังนะคะเพราะว่าขาเรายาวคุณนายกีก็จะนั่งหลังแทนอุ้ยเสื้อเซ็กซี่อะเนี่ย อันนี้เสื้อแขนยาวสำหรับคนอุ้ย ไม่แซวไงแซวสำหรับไปไล่ก็ไม่ต้องสวยมากเอาเสื้อเก่าๆคุมกันแดดเฉยๆ แวะซื้อข้าวก่อนนะจ๊ะ คุณพ่อเลี้ยง
เราเลือกหมู ต้องเลือกยังไงเรา
เหมือนกัน
นั่งนี่ก็ได้ที่มานั่ง ชามมีหัวชามช้อนมาไม่ได้น้ำปลาพี่
200ถ้วน อันนี้กล่องเท่าไหร่อ่ะเอ้ย50อันนี้ก็50 200พอดี ข้าวผมพร้อมนะคะ มาซื้อกาแฟก่อนนะ ก่อนเข้าไร่ เตี่ยบนแล้วติดกาแฟเหรอเปล่าอยากกิน นี่ตอนนี้ ที่เพชรบุรี ของขายเยอะผลไม้20 บาทแต่แบบว่าซิล กันไอ้นี่ให้ด้วยนะกันหกจ้า อุ้ย20 บาท20 บาท
จะเอาน้ำหวานเปล่า
ไม่เอา20 บาทแต่มีเขาซีลฝาให้ด้วยอะเลิศปะ แบบไม่ต้องปิดฝา
ใช่
ขายถูกด้วยประเด็น เมื่อกี้พี่เขาบอกอยู่ว่าฝนตกเมื่อคืน เมื่อวาน แต่ไม่เยอะ นี่ซื้อมาเมื่อวาน
ลืมไปนึกว่ามีตรงนี้ขายจะซื้อข้าวเหนียวหมูเหมืออะไรมันนะ ไม่ได้ขาย ไม่ขายตั้งหลายร้านตรงท่าหน้าร้านเจ็บก็ไม่ได้ขาย
แววข้าวหมาฝากเพื่อนบ้านเหรอ
เดี๋ยวก็กลางทางอีก มาไปปุ๊บปั๊บ
เออดุกดิกดุกดิกกันจังเล
สามตัวกลางทาง
ย อันนี้แวะ บ้านพี่ที่เขาช่วยดูไร่บางรอบที่ไม่ได้มานะคะ โอ้หมามันดีใจแล้วน่ากินใหญ่เลยอะ
สามตัว
รู้เปล่าว่าตะดูจะเอามาให้เช้าเนี้ย
มันจึงโตรู้ทุกวันรู้ว่าเห็นรถมันก็รู้แล้ว
ฉลาด
ตกเยอะเลย
ตรงที่ถ่ายเพราะว่าติด เดี๋ยวต้องเลี่ยง
เมื่อกี้เขาถ่ายลงมาข้างล่างเลยนะ
ตรงที่รถถ่ายอะ ตรงเนี้ย ต้องมีทางเบี่ยง
เราวิ่งได้ใช่ไหม
นะรถเครื่องยังติด
เขาใส่ลงมาใหม่อันนี้ฝนมันตกบอกแล้วทางนั้นติด
แล้วเวลาเราทำทางอะไรเงี้ย เราต้องไปจ่ายตังค์ช่วยเขาด้วยป่ะ หรือว่าเขามีของเขา
ไม่เกี่ยวกัน
อ๋อ
ถ้าทำกันเอง
ใส่ก็ปัดปาดกันเอง วิ่งกัน แล้วก็ดิกห่างแล้วเห็น
กี่ตัวเนี่ย
มันกินอยู่แค่ตัวสองตัวไอ้พวกนั้นมันกลัวไอ้ตัวนี้
แต่ไอตัวข้างสองตัวข้างในไม่วิ่งออกมานะ
มันเล่นด้วยกันได้เลยนิสัยไม่ดีเขาห่วง ไอ้นี่เขาตามไอ้นิสัยไม่ดีเนี่ย
<laughs> จะกินแล้วกินอีกนะ
ไม่ให้เดี๋ยวโยนเลยโยนไปเลยมาแล้วมาแล้วโยนไปเลยบอกกี่โยนไป
อ่ะแล้วมีคนอยู่ไหม
แต่ไม่ใช่หมาที่นี่มาใส่ก็อยู่แต่เราไม่มามีเขากี่วันมันก็มาบางทีเขาก็อยู่ตลอดบางทีเขาก็ไปอยู่จริงก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อเลยเคยเจอ
นู่นน่ะวิ่งหน้า
โอ้โห
นำไปแล้ว
หมานำทาง มันก็ได้ยินเนาะ
มันจำเสียงรถได้มันรู้รถคันไหนให้กินไม่ให้กินมันรู้นั่นแหละ
เหมือนทางมันแคบลงไหม
ไม่แก้มันก็เท่านั้นแหละ
อ๋อเหรอ แล้วเตี่ยไม่มามันกินข้าวที่ไหนอ่ะ ก็มีคนให้มันหรือเปล่า
ก็มันอยู่บ้านนั้นแหละ
อ๋อ โอ้โห วิ่งวิ่งเวอร์มากอะ อืม
มีทั้งปลา มีทั้งไก่เมื่อเช้าไก่เดี๋ยวก็เหลือไก่มาให้อีก ดูให้ดีก่อนนะเว้ยว่าข้ามได้ไม่ได้เราลงไปก่อนลงข้างบนไม่จะแฉะเว้ย นั่นน่ะตรงช่วงบนน่ะเดี๋ยวรถไปนั่นอีก
ดูแล้ว นู่นไงนี่ทางขาด
อ๋อ ลงมาดูทางก่อนนะคะ ได้เหรอมั้งเนี่ย ได้ เนี่ย ลง ทางตรงนู้นลื่นกว่าอีกมั้ง แต่ระวังไงตรงนี้ โอ้นี่มอไซค์นี่นะ นะ นะ โอ้ย
นะ
ไปได้
ได้
เอาแล้ว
ขึ้นมาดูมะละกอให้ก่อน
ตรงนู้นไม่มีมะละกอเลย
ค่ะก็พวกเป็นเถอะ
โอ้ยมาหาแม่กับพ่อเธอเหรอ อ๋อเจียไปอย่ากระโดด อย่ากระโดด ไป
ตีนะ
เห่าไหมอ่ะ หนูจำทางไม่ได้มันยุบลงไปขนาดนี้เลยเหรอ หรือว่า
ถ่ายออก
อ๋อ
ว้าวก็ตรงนั้นนี่ตรงเนี้ยตรงก่อนข้างตรงนี้ไง
ข้ามมาได้แล้ว อ๋อ เมื่อก่อนเราวิ่งตรงมาทางนี้
เออนี่มันขาด
แล้วเขาจะทำอะไรไหม ไม่
เดี๋ยวก็จะซื้อไอ้นั่นมาปู
แต่ว่ามันก็ต้องให้พื้นแน่นไปเลยอะดิเตี่ยใช่ไหม
ไม่ จะซื้อมาปูไอ้ แผ่น แข็ง
อืม
ปล่อย
ตามเตียงก็ไปไม่ตามอยู่เพื่อนก่อน
โอ้โห วิ่ง อ๋อนั่นนะไอ้นี่อ๋อเบียดรถอีก โอ้โห นี่ต้องขนคนทั้งหมู่บ้านมาตัดหญ้าให้เขาแล้วมั้ง
เฮ้ย
อุ้ยไอ้ตรงนี้ติด นี่นะคะ โอ้ยโดนหลังคาเต็มๆอ่ะ หรือจะให้หนูดันขึ้นแล้วเตี่ยเข้าไป ไม่ต้องตัดไหมล่ะ
เออดันขึ้นหน่อยเดี๋ยวดูบนหลังคาเดี๋ยวตัด
ดันก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บนึง ใบไผ่นี่ก็โคตรคมเลย อ้าวไปได้ ไปเลย พ้นพ้นพ้น ง่ายกว่า อ๋อ เตี่ยตัดเลยเหรอ
ออกติดก็ตัด
ออกหนูก็ดันขึ้นอย่างนี้ได้เหมือนกันนั่นแหละ
ยังอ่ะ
ตัดแค่ไอ้ท่อนตรงนี้ก็พอเบาๆอ่ะ นี่นะคะทุกคน ไอเตี่ยกับแม่เขาชอบมากันสองคนเนี่ยแล้วดูความลำบากนะ อยู่บ้านเฉยๆไม่ชอบแซวแซวซะหน่อย หญ้าขึ้นสูงมากเวอร์ อาเตี่ยของน้ำบ้านลุงจิมเขาทำใหญ่ขนาดนั้นแล้วเหรอ
ใหญ่ตั้งนาน
ตอนนี้ก็เข้ามาข้างในแล้วนะคะ โอ้โถ ไม่เอา
ไม่คิด
ไร่เราอยู่ตรงนู้นนะคะ ก็รวมกับญาติ ญาติซื้อตรงนี้ตรงนี้ นี่ ไอ้นี่เหมือนต้นปาล์มปะเตี่ย
เออ
ทำไมโตไวๆนะของโกอีทฮะ
ไม่สู้
ใจ
ตัวเธอ
เออ
ตัวที่ไหนตรงนี้
โอ้ยเหนื่อย เหนื่อยมาก เล่นกันเหนื่อยมากฮะ อะ
มานี่ไหม
อร่อยเลยอะ
ตาบูเดี๋ยวนั้นมีไปแล้ว
ไม่แต่รองเท้าคู่นี้มันก็ลุยได้ ถ้าไม่ได้ติดว่ากลัวเลอะอะไรอะว่าหนูใส่ขี่มอไซค์มารอบเนี้ยไม่ได้ใส่บูท มอเตอร์ไซค์ ไอ้หน้ากาก
ตัวแมลง
กัน
มันเข้ามากัด เมียเลยให้เอายาหม่องทาหู
ทำไมกัน สูตรเขาอะสิ
ไม่มันบางทีมันตอมใกล้ๆได้ น้ำขังนี่แล้วอะเยอะไม่เยอะกับน้ำขัง
รอบนี้น้องกีพา survey นะคะ เด็ดแม่ค่ะเด็ดแม่โอ้ย แต่ไม่เยอะเท่ารอบที่หนูเคยมาช่วยแม่ตัดจำได้ปะ โอ้โหพรึบพรับพรึบพรับละจ้ะ มันยังไม่ค่อยแดงนะชมพู่อ่ะ
ร่วงไปเยอะแยะเลยอะเนี่ย พอฝนตก
ก็ไม่ค่อยมีคนมาช่วยดูใช่ไหม
ขายต้นไม้นี่ก็ไม่ได้ดูอะไรมาก มันสิ่งเขาดูเลยโอ้ตายหาร่วงหมดเลย ได้ป่ะไม่รู้
ชมพู่
คนที่ครบ ที่ห่อไว้เนี่ย
โอ้นี่ห่อไว้ น้ำมันก็เข้าไปขังหมดเลยดิ
ห่อกันตัวแมลงเนี่ยบางอันเก็บได้นะ
แต่นี่ก็เริ่มมีไอ้นี่เยอะแล้ว ลูกใหม่ๆอ่ะ
มันจะหวานหรือเปล่ามันยังจัดเลยตรงที่ห่อของนู้นเดี๋ยวจะเก็บ
มันต้องสีแบบ
ไม่มันมีสองกิ่งแล้วมันมีลายแบบเพชรเนี่ยแล้วกันเนี่ย
สรุปฉันมากินหรือเปล่าเนี่ย
ก็กินไม่ได้ฉีดยาเดี๋ยวไม่ฉีด ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะ
ไม่ค่อยหวานมากเลย
แต่ที่ห่อเนี่ยมันจัดอยู่นี่ ของคราวที่แล้วอันนี้มันมาใหม่แน่ๆเลย
วันนี้ฟิลมาเป็นตากล้องมาแต่ถ้าหวานเนี้ยสวยเลย
เนี่ยอันนี้หวาน อันนี้มันห่อไว้ก่อนแล้วไง โอ้ยชุดนี้ยังดียังถ้าเก็บไปไหว้จริงก็ไหว้ได้ถึงจะไม่หวานโอ้โหคราวเรามาที่แล้วที่ว่าตั้งใจจะไหว้ร่วงบานเลย เนี่ย น่าจะหวานแล้วไหม
โอ้มะม่วงเพียบเลย
โอ้หลุดมาเยอะแยะเลย ใช้ได้ยังไหมเนี่ย
อุ้ยลูกนี้ได้แล้วไปแค่ไปรอบ่มให้มันสุกเฉยๆ
โหเน่าตรงนั้นอีกใช่เนี่ยที่ห่อม่วงทั้งนั้นเลยเนี่ยลูกเนี้ยน่าจะใช่ เดี๋ยวแกะดูกัน
ระวังมันเน่าไหม อุ้ยแต่ต้นนี้มะม่วงดกอยู่
มีแก้วลืมล้าง
อันนี้กล้วยหวีเอ้ยเครือนี้กลับได้แล้วมั้ง
นี่อันนี้ได้นะยังไม่ได้อ่อน
ตรงนู้นหัวปีกอะ
เดี๋ยวมาเลย
ดกแล้วนี่
อันนี้แก้วลืมล้างห่อได้มั่งไม่ได้มั่ง
นู้เก็บกลับได้แล้วเนี่ยเธอ
เปิดไหมยังไม่ได้ที่
เอาเหรอ
อันนี้ลูกล่าสุดออกมาทีหลัง
ไอ้ลูกที่แม่ยังไม่ได้ห่อก็ดูเหมือนจะได้แล้วป่ะ
ยังไม่ได้ยังมันหลุด
เอาเหรอ
ฝนมันตกมันหลุด
นี่สีสวยเอากลับได้แล้วเนี่ยลูกเนี้ย
เดี๋ยวเนี่ยมันจะเก็บหลายลูกเหมือนกันที่แก่จัด
เนี่ยไอ้ลูกเล็กนี่ก็เหมือนสุกแล้ว
เนี่ย เห็นไหมเนี่ย
โอ้โหเนี่ยข้างในหนูว่าได้แล้วนะ
ข้างในก็จะเก็บเที่ยวนี้ยังบอกกับเตียง
ไอ้ลูกนี้ก็เหมือนได้แล้วว่ะแม่แต่มันลูกเล็ก
ไม่เพิ่งออก
อุ้ยโอ้โหกลิ่นหอมเชียว
มันต้นเนี่ยมัน
กลิ่นหอมมากอะ
หวานมัน
นี่ฟีลเหมือนมาเป็นภาระอะตากล้อง
แยะ
แม่ก็ให้ถ่ายใหญ่เลยเอาโอ้จะ ข้างในหนูเห็นนะลูกเบ้อเร่อเลยแม่
เนี่ยว่าจะเก็บได้นะสองลูกนั้นนะ
วันนี้ก็มาดู <laughs> เตี่ยกับแม่เขามาทำไม่เยอะนะคะวันนี้มา
เก็บสองลูกนะเดินไปข้างหน้าแค่เอาอยู่หน้า
เตี่ยเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดบางส่วนแล้วแม่ก็จะมาดูแบบพวกมะม่วงชมพู่อะไรที่มันออกผลแล้วก็จะมาห่อมาเก็บบางอย่างเรามาดูต้นมะม่วงเบาของเรา เหงื่อไหลพรากเลยตอนนี้ พอมะม่วงเบาของเราเรากลับมาทุกทีเราไม่ค่อยได้กินเลยจ้ะตั้งแต่ตอนทำงานอยู่กรุงเทพแล้ว จนตอนนี้ตุรกีไปอยู่ตุรกี เราจะมาดูมะม่วงเบาลืมแล้วจะอยู่ต้นไหนอะ ตรงนี้เป็นเพิงอีกเพิงหนึ่งนะคะ ที่เตี่ยกับแม่เขาทำไว้นั่งพักตรงนี้ระยะทาง อันนี้ก็คือไร่เราสุดแค่ตรงนั้นที่มีไม้กั้นนะ ปลูกทุเรียนไว้ด้วยแต่เตี่ยกับแม่บอกว่ามันตายบางทีแบบถ้าเว้นระยะมาดูไม่ได้มาทีๆนะ กล้วยเครือนี้ก็น่าจะจิกกลับไปได้แล้ว อันนี้เขาปลูกต้นสักไว้ด้วยนะคะให้ร่ม ก็เนี่ยคือโตขึ้นเยอะแล้ว คือประมาณ 4-5 ปีได้อะไรเนี่ยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แม่ไร่เรา 4-5 ปีปะ อาจจะ5 ปีแล้วเนี่ย ก็ถือว่าโตเยอะเลยนะ ถ้าไม่ได้เอาคลิปสมัยก่อนที่ว่ามากันแรกๆ แล้วก็มาช่วยกันถางยงถางหญ้ามาช่วยทำแต่กุ๊กก็อาจจะไม่ได้ช่วยเยอะมาก ก็ช่วยเขานิดๆหน่อยๆแล้วก็มาเก็บมะเขือป่งมะเขือเปราะตรงนู้นตอนนู้นฝนตกดีมากบรรยากาศดีมาก
ช่วยไงที่แม่มาช่วยถางไง
ใช่ก็ช่วงนั้นที่เรามาช่วยถาง แล้วตรงนี้จริงๆนะหมอกเต็มเลยนะคะ ถ้าช่วงฝนตกสวยมากๆนะคะภูเขาตรงเนี้ย แม่เรามะละกอเราเปล่าตรงนั้นอะไล่เราป่ะ
ของเรา
อุ้ยมะละกอดกมากเลยทุกคน
ก็กั้นอยู่นู่นนะ
หนูมองไม่เห็นที่กั้น อ๋อ ไล่เราไปสุดตรงนู้นด้านข้าง สุดตรงนู้นเลยเหรอ หนูลืม เออใช่ไปสุดตรงนู้นที่มีที่กั้นตรงนู้นอีกทีนึง อุ้ยมะละกอ แม่มะละกอดีมากจะสุกแล้วด้วยนะ
แล้วนกเอาไปแล้วมั้ง ไปดูที่มันเป็นยังไงที่มันสุก
มะม่วงเบา เออนี่ไงมะม่วงเบาของเรา แม่อยู่บนหนูสอยปะล่ะ
เนี่ย ไม่เอามันแข็งแล้วอ่ะกูจะเอาเหรอ
หนูกินได้
เนี่ย
นี่เอา
เหลือไม่กี่ลูกแล้วตัดไปหมดแล้ว
โอ้พวงของฉันไม่ได้กินเลย นกก็ไปกินหมดใช่ไหม
ไม่ลูกนั้นลูกใหญ่เก็บไว้ดูจะเอาไปกินใช่ไหมเอาใช่ไหม
ตัดดีๆ เอานี่เอานี่3ลูกนี้ด้วยดิ4ลูกนี้นี่
แต่เม็ดมันแข็งแล้วนะแบนแบนไม่ได้
หนูกินได้
ดูแล้วต้องปอก
หนูทำได้
มันแก่ไปจะดูที่มันสุกแล้วเป็นไงคุณว่าสุกแล้วมันอร่อยก็ลองดู
ไม่ ส่วนใหญ่เขาก็กินลูกประมาณนี้ก็แหละ
โดนไปแล้วลูกใหญ่นั้นสงสัยยังเอาไปแล้ว
โอ้ยเนี่ยลูกประมาณนี้เขาก็เอาไปขายแล้วจ้ะ
ขายไปหมดแล้วจ้ะ
โอ้ยลงน้ำพวงนู้นนี่
ไหน
ข้างใน
ฉันขายไปหมดแล้วจ้ะลูกเล็กกว่านี้หน่อยจ้ะ เขาขายกัน15 บาทฉันไปขาย40ปีแล้วฉันขาย50
ก็ของเราก็เอากำไรนี้หน่อยนะแหมกว่าจะเก็บกว่าจะ
แต่ลูกนี้ใหญ่ปล่อยไว้ตรงไหนตรงไหนอะ
นี่หนูเห็นลูกเล็ก นี่ตุ้มจิ๋ว ลูกคนนี้เขาเอาไปขายแล้วนะเธอรู้ป่ะ
ก็ใช่แต่สัตว์เป็นช่อเลย ช่อหนึ่งก็ จะเอาจะพอแล้วมั้งกุ๊ก
พอแล้วเก็บไว้ให้แม่ขาย
ไม่ขายไม่จะลองดูแก่มันจะอร่อยไหมเขาแก่อร่อยไม่ได้ลองดูเนี่ยลูกใหญ่นี้นกเอาไปแล้วแน่ๆ
ก็ถ้ารอแก่แม่ก็ให้นกกินหมดอะหนูว่า
ไม่จะลองดูคนเขาว่ามันอร่อย เตี๋ยวให้ห่อยปีนั้นนะรู้สึกใครพอมาห่อนะได้กิน
ไหน
เนี่ย เตี๋ยวห่อหมดเลยห่อหมด
มะเฟือง ลูกแม่ก็ดกอยู่นะ เนี่ย
เฟืองหวานพันใหญ่ไง
อ๋อต้องรอโตอีกอะสิ
โอ้ยลูกเบ้อเร่อเลย ตายนี่ร่วงเน่าไปแล้วฝนตก
อ๋อแม่ปลูกไว้2ต้นป่ะ ถ้าจำไม่ผิดมะเฟือง เอาแม่หนูเพิ่งเห็นมะม่วง ตรงนี้ลูกเหลืองอ่อยเลยนี่
ใช่นี่ต้นนึง
นี่
ไม่ได้แวะปลูก
เอาเปล่า อ๋อแต่มันเน่าแล้วอะดิ
มันเน่าคือลูกนี้
เอาร่วงไปแล้ว
ต้นตอกต้นนี้ไม่ได้ออกเลย
แต่ต้นนี้ยังไม่ค่อยดกนะมะเฟืองอะ
ไม่ดกแต่ลูกมันใหญ่พอเห็นทีลูกมันใหญ่แล้ว
แต่ดอกบานแล้วเดี๋ยวก็น่าจะดกแหละทรงเนี้ยฮะ
ต้องห่อต้องจริงแล้วห่อพอห่อแล้วลูกจะใหญ่
ใช่ไหม แต่ดอกมันสวยนะ หนูก็นึกว่าแม่ปลูกต้นอะไรที่แรกอะ ดูไม่ออกจ้า
เดี๋ยวเขาให้ห่อเขาเอาห่อเขารู้
นี่พริกอะไรพริกธรรมดา
จินดาเดี๋ยวค่อยเก็บกับ
อ๋อ วิน่าเอาไปปลูกตุรกีจังเลย ดอกมันสวยนะดอก
แม่เอาเดี๋ยวเด็ด
ก็ได้หลายอยู่นี่
กิน
นั่นไงมะละกอ เดี๋ยวเราไปดูมะละกอ อย่างนี้ก็ต้องฟันอยู่ดีปะ
จะมาเลี้ยงออกลูกยัง ไม่กินจะมาเลี้ยงก็โม่มาปลูกใหม่แม่มาปลูก
ทุเรียนเอ็นดูนะ อุตส่าห์ปลูกตั้งหลายต้นไม่ได้กินและคาดหวังไว้ใน30 ปี
แล้วปีนี้จะได้กินแล้ว ตายเป็นเบื่อตายหมดเลยแถวนี้ก็ตายหมดเลย 4-50 ต้น
นี่มะละกอเรา ลูกดกพอได้กล้วยอีกตรงนู้นนะคะ
กล้วยเยอะ
อ๋อตรงนู้นเขตเราสุดตรงนู้นถูกปะ
รถหนามมันนะการรถหนาม
หนูลืมอ่ะ <laughs>
นั่นเข้าไปตายกันเยอะแยะ
ตอนนี้เหงื่อออกเป็นลิตรแล้วนะจ๊ะ เหลือเหงื่อออกเป็นลิตรแล้ว
สักพักก็กลับไปเลย
ไม่ได้มานานไง
เดี๋ยวเราไปถ่ายบ้านตรงนู้นตอนนี้ฟื้นแล้ว
ต้นทุเรียนต้นเดียวที่เหลืออยู่ตอนนี้ปลูกใหม่ที่เหลือตายไปแล้ว
เงาะเยอะแยะเราไปปลูกใหม่เงาะออกดอกไม่ได้ถ่ายเป็นเงาะออกดอก
มาที่ไร่นะคะ ถ้าไม่ใส่กางเกงขายาวมานี่เดินอย่างนี้ไม่ได้เนี่ย เพราะว่า ยังฟันยังถางหญ้าตัวนี้ไม่หมด อู้คมมากตัวเนี้ย ต้องขายาวรองเท้าผ้าใบหรือรองเท้าบูทไปเลยก็ดี เพราะว่ามาทำไร่อะนะ แต่วันนี้กุ๊กไม่ได้ไปหยิบ รองเท้าบูทอีกบ้านหนึ่ง บ้านนี้เพิ่งสร้างนะ ของญาติๆด้วยกันนี่แหละ นี่ อะไร เห่าส่งๆให้ข้าวกินด้วย ดูมันดูมันแน่ไอ้นี่ชอบเข้าข้างหลังนะ เอ๊ะ โอ๊ยเป็นอะไร
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นก็จำหน้าไว้เลย
เฮ้ยขู่นะ
เอ้ย บอกเพื่อนดิ บอกเพื่อนสิเนี่ย ดูมันเห่าฉันสิ เกินเบอร์เกินเรื่องนะ ไอ้นี่ดกมากเลยนะมะม่วงเราอ่ะ เดี๋ยวฉันให้พ่อฉันจัดการเห่าฉันอยู่นั่นแหละ เดี๋ยวไม่ได้กินข้าวไอ้พวกนี้
ขนาดขึ้นเนาะ
ยังไม่ค่อยออกนะ
ไม่รู้ว่าถ่ายเป็นรั้วข้างนอก จะโดนตีกันไม่ใช่เรื่อง ว่า ไม่เห็นอะไรไม่หลังบ้านฝั่งอัดมา ไม่ยินอะไรแปลกๆแล้วแม่ ไม่มีใครพูดอะไรเลย
ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่มแล้วหมาก็ได้อีกกินอิ่มกว่าคนอีก <laughs> หมาได้กินอิ่มกว่าคนอีกนะแม่นะ
เมื่อกี้กินไปถุงแล้วเห็นไหม
เอออิ่มเอมเลยจ้ะ
แม่จัดมาจากบ้าน
เอาแล้วแม่เอางอกระป๋องมาเหรอหรืออะไร
หมดไปแล้วนะเตี๋ยกินนะสองเที่ยวสองกระป๋องเตี๋ยแล้วก็ทานหมดแล้ว
อ๋อไม่ใช่กระป๋องเปล่า เมื่อกี้มาดูกับแม่เหมือนมะนาวมันไม่นี่ไม่ใช่เหรอ มะนาวเหมือนมันยัง อ๋อก็เริ่มมีลูกแล้ว เดี๋ยวไปเด็ดพริกให้เขาก่อน หลังจากเสร็จภารกิจทำไร่กันเรียบร้อยนะคะ ก็ได้ผลผลิตกลับบ้านพอสมควรนะ ก็เตรียมตัวเดินทางกลับบ้าน แล้วกลับบ้านกันนี่ก็คือทุกคนก็เหนื่อยทุกคนแหละ โดยเฉพาะเตี่ยกับแม่นะ เพราะว่าเขาทำเยอะสุด แล้วเตี่ยประเด็นคือเครื่องตัดหญ้ามีปัญหานะคะ ตัดได้แป๊บนึง ใช้ไม่ได้ ก็เตรียมเอามาซ่อมนะจ๊ะ แล้วนี้ก็กลับมาถึงบ้านความหิวโหยมันก็เข้าหาเลยเป็นมื้อบ่ายๆนะคะ ก็เลยตำส้มตำกันมะละกอจากไร่นั่นแหละ หวานอร่อยเลย กุ๊กก็ตำให้เตี่ยไปครกหนึ่งนะคะ ตำปลาร้าใส่ไข่เค็ม ส่วนของกุ๊กนี่ก็คือตำปูไข่ปลาร้า ปูไข่นี่ก็คือจากบ่อ ของเตี่ยนะคะ ที่เตี่ยเลี้ยงขาย ปูไข่ดอง ดองโดยแม่ฉันเองจ้ะ ดองแบบน้ำปลากวนนะทุกคน จะหวานหวานมันๆเค็มๆนะ อร่อย คลิปนี้ก็เป็นคลิปก่อนจะคลิปสุดท้ายที่จะกลับตุรกีนะคะเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวฝากรอชมคลิปต่อไปนะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ